คุณเคยสงสัยไหมว่าเพียงจดหมายฉบับเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตมหาเศรษฐีคนหนึ่งได้ เด็กหญิงสองคนเดินเข้ามาด้วยฝุ่นเต็มตัวมือถือจานว่างเปล่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นจะทำให้คุณต้องลุ้นใจเต้นแรง เขาทรุดลงกับพื้นเมื่อเปิดจดหมาย เรื่องราวในนั้นซ่อนความลับอะไรไว้ คุณจะไม่อยากพลาดการเปิดเผยทุกความจริงเบื้องหลังจดหมายฉบับนี้ เด็กหญิงสองคนเดินโซเซเข้ามาในสวนกว้างของคฤหาสน์ เสื้อผ้าของพวกเธอเปื้อนฝุ่นและดินจากถนน มือเล็กๆของพวกเธอสั่นขณะที่ถือจานว่างเปล่า แสงแดดส่องลงมากระทบฝุ่นที่เกาะตามผมและแขนของพวกเธอ มหาเศรษฐียืนอยู่บนระเบียงชั้นสอง สายตาของเขาจับจ้องไปที่เด็กหญิงด้วยความสงสัย เด็กหญิงคนหนึ่งยิ้มอย่างเกรง เธอค่อยๆยื่นจานไปขอข้าว เสียงหัวใจของมหาเศรษฐีกระทบจังหวะรัวอย่างไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเด็กหญิงอีกคนหยิบซองจดหมายออกมาจากกระเป๋าผ้า จดหมายเก่าๆฉีกขอบเล็กน้อย เธอส่งมันไปที่เท้ามหาเศรษฐี มือของเขาสั่นขณะรับจดหมาย กระดาษบางๆรู้สึกเย็นและเปียกชื้นจากเหงื่อมือของเด็กหญิง มหาเศรษฐีค่อยๆเปิดซองอย่างช้าๆ สายตาของเขากวาดไปตามตัวอักษร คำแต่ละคำเหมือนมีแรงดึงดูดที่ทำให้หัวใจเขาหนักขึ้น เสียงลมหายใจของเขาแหบพร่าและร่างกายเริ่มทรุดลง สวนกว้างกลายเป็นเงียบงัน แม้แต่เสียงนกร้องก็เหมือนหยุดชั่วคราว มหาเศรษฐีจ้องจดหมายด้วยความสับสนและความเจ็บปวด เขาพบว่าเรื่องราวในจดหมายเชื่อมโยงกับความผิดพลาดในอดีต ความลับที่เขาพยายามฝังลึกกลับผุดขึ้นมา มือของเขาสั่นแรงจนเกือบทำจดหมายตกพื้น เด็กหญิงสองคนยืนสงบ ไม่พูดไม่จา แต่สายตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความหวังและความรอคอย มหาเศรษฐีเริ่มรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหมุนเร็วขึ้น หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาพยายามจะพูดแต่เสียงไม่ออก ร่างกายของเขาทรุดลงกับพื้นหญ้าเย็น ดวงตาเหลือบมองเด็กหญิง และเขารู้ว่าโลกของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มหาเศรษฐียังคงนอนนิ่งอยู่บนพื้นหญ้า ลมหายใจของเขาหนักอึ้งเหมือนทุกวินาทีเต็มไปด้วยแรงกดดัน ดวงตาเบิกกว้างแต่ภาพในใจกลับเลือนรางเหมือนฝันร้าย เด็กหญิงสองคนค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ฝุ่นจากถนนเกาะติดรองเท้าของพวกเธอ แต่สายตาของพวกเธอกลับนิ่งสงบราวกับเข้าใจความเจ็บปวดของเขา มหาเศรษฐีพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง มือของเขายกขึ้นมาจับจดหมาย ปลายนิ้วสั่นระริกราวกับไฟฟ้าไหลผ่าน เขาเริ่มอ่านจดหมายอีกครั้ง ตัวอักษรบนกระดาษเหมือนเตือนเขาให้จำอดีตที่เขาพยายามลืม เรื่องราวในนั้นบอกเล่าถึงความทุกข์ของครอบครัวที่เขาเคยละเลย ความเจ็บปวดและความอดอยากของเด็กหญิงและพ่อแม่ของพวกเธอ เสียงหัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทุกที ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีและความสำนึกผิดทับถมกันอย่างรุนแรง เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตไม่อาจชดเชยความเสียใจนี้ได้ เด็กหญิงคนหนึ่งยื่นมือเล็กๆไปแตะแขนเขา มือเย็นของเธอสั่นเบาๆ แต่ความอบอุ่นกลับกระจายเข้าสู่ร่างกายของเขา เหมือนเป็นการเตือนใจว่าเขายังสามารถทำอะไรบางอย่างได้ มหาเศรษฐีค่อยๆเงยหน้ามองเด็กหญิง น้ำตาเริ่มเอ่อคลอในดวงตา เสียงในใจเขากรีดร้อง เขาเห็นความบริสุทธิ์และความหวังที่เด็กหญิงสองคนยังมี จดหมายฉบับนั้นทำให้เขาตระหนัก ว่าอำนาจและทรัพย์สินไม่สามารถชดเชยความเจ็บปวดของคนอื่น เขาเห็นภาพอดีตที่เขาเคยเพิกเฉย และรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีก เด็กหญิงสองคนยืนเงียบ แต่สายตาของพวกเธอกลับซึมซับทุกความรู้สึกของเขา ราวกับจ้องมองเข้าไปในจิตใจของเขา มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะ ลมหายใจเขาหนักขึ้นเป็นระลอก ร่างกายสั่นเทาเหมือนคนที่เพิ่งเผชิญกับฝันร้าย และในที่สุด เขารับรู้ว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อเด็กหญิงสองคนและเรื่องราวในจดหมาย ฝุ่นและดินจากถนนยังเกาะอยู่บนเสื้อผ้าเด็กหญิง แต่ในสายตาเขา พวกเธอคือความหวังและโอกาสใหม่ มหาเศรษฐีค่อยๆลุกขึ้น มือของเขายังสั่นแต่หัวใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และเมื่อเขายิ้มออกมา มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเสียใจความสำนึกผิด และการเริ่มต้นที่จะชดเชยสิ่งที่เขาเคยละเลย มหาเศรษฐีค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นหญ้า ร่างกายยังสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ เขามองเด็กหญิงสองคนอีกครั้ง เห็นฝุ่นเกาะตามมือและหน้า เห็นความเหนื่อยล้าและความอดอยากที่ซ่อนอยู่ในสายตา เขาโอบไหล่เด็กหญิงแต่ละคนไว้ด้วยความระมัดระวัง มือของเขายังสั่นแต่ความอบอุ่นจากใจเริ่มแผ่กระจาย เสียงหัวใจของเขาค่อยๆกลับสู่จังหวะปกติ และเขารู้ว่าเวลานี้คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ต้องทำ มหาเศรษฐีพาเด็กหญิงเข้าไปในบ้าน แต่ละก้าวของเขารู้สึกหนักหน่วง ฝุ่นและกลิ่นดินยังคงติดตามเด็กหญิง แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะปกป้องและช่วยเหลือ เขานำจดหมายไปนั่งอ่านอีกครั้งในห้องทำงาน แสงไฟสลัวกระทบกระดาษบาง ทุกตัวอักษรบนกระดาษเหมือนกระตุ้นให้เขาจำอดีต อดีตที่เขาเคยเพิกเฉยต่อความทุกข์ของผู้อื่น เด็กหญิงสองคนนั่งอยู่มุมห้อง สายตาของพวกเธอจับจ้องเขาอย่างระมัดระวัง แต่พวกเธอไม่กลัว เพราะรู้สึกถึงความจริงใจและความสำนึกผิดในสายตาของเขา มหาเศรษฐีเริ่มคิดอย่างรวดเร็ว เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อชดเชย ไม่ใช่เพียงให้ข้าวหรืออาหาร แต่ต้องสร้างความมั่นคงและอนาคตที่ดีกว่าสำหรับเด็กหญิงและครอบครัว เขาลุกขึ้น เปิดตู้เก็บเอกสารและแผนการลงทุน ความคิดเริ่มหมุนวน เขาต้องทำให้สิ่งที่เขาสร้างมาทั้งชีวิต กลายเป็นเครื่องมือช่วยเหลือผู้ที่เคยถูกละเลย เด็กหญิงคนหนึ่งยื่นมือไปสัมผัสจดหมายอีกครั้ง สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวัง มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความรับผิดชอบอย่างหนัก และเริ่มลงมือวางแผนทันที เขาเรียกผู้ช่วยเข้ามา สั่งให้จัดเตรียมอาหารเสื้อผ้าและที่พักชั่วคราวสำหรับเด็กหญิง ทุกอย่างต้องทำอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เพราะเขาไม่อยากให้โอกาสนี้หลุดมือ เสียงเด็กหญิงหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นอาหารและของใช้ แต่ในสายตาของเธอยังคงมีความหวังที่รอคอย มหาเศรษฐีรู้สึกว่าการเริ่มต้นครั้งนี้เป็นมากกว่าการช่วยเหลือ มันคือการชดเชยความผิดพลาดในอดีต เขายืนมองพวกเธอ หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกผสมผสานระหว่างความเสียใจความสำนึกผิด และความมุ่งมั่นที่จะทำให้สิ่งที่ผิดพลาดกลับกลายเป็นสิ่งดี ฝุ่นและความเหนื่อยล้าของเด็กหญิงยังอยู่ แต่ในสายตาเขาพวกเธอคือความหวังและอนาคตใหม่ มหาเศรษฐีเริ่มวางแผนอย่างละเอียด เขาต้องทำให้แน่ใจว่าเด็กหญิงทั้งสองจะมีชีวิตที่ดีกว่า อาหารเสื้อผ้าการศึกษาและความปลอดภัย ทุกอย่างต้องครบถ้วนและมั่นคง เด็กหญิงมองเขา เห็นความจริงใจและความมุ่งมั่นในสายตา พวกเธอยิ้มเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น มหาเศรษฐีรู้ว่าขณะนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่เพียงสำหรับเด็กหญิงสองคนแต่สำหรับตัวเขาเองด้วย มหาเศรษฐีเริ่มดำเนินการทันที เขาเรียกผู้จัดการฝ่ายต่างๆเข้ามาประชุม เสียงสั่งงานของเขาแน่วแน่และชัดเจน ไม่เคยมีความตั้งใจเช่นนี้มาก่อนในชีวิตของเขา เขาออกคำสั่งให้จัดเตรียมห้องพักสำหรับเด็กหญิง ห้องสะอาดมีผ้าห่มนุ่มๆและของใช้จำเป็นครบครัน อาหารปรุงสดใหม่วางบนโต๊ะ กลิ่นหอมของข้าวและผักอบอวลไปทั่วห้อง เด็กหญิงสองคนนั่งมองอย่างตื่นตา ฝุ่นและคราบดินที่ติดตัวค่อยๆจางลง แต่ในสายตาของพวกเธอความประหลาดใจและความหวังกลับโตขึ้น เด็กหญิงคนหนึ่งยิ้มและพูดเสียงเบา คำพูดนั้นเหมือนปลดล็อกความรู้สึกบางอย่างในใจมหาเศรษฐี เขายืนอยู่หน้าต่างมองออกไปยังสวนกว้าง ความรู้สึกผิดและสำนึกผิดผสมผสานกับความมุ่งมั่น เขารู้ว่าต้องทำมากกว่าการให้ความช่วยเหลือชั่วคราว ต้องสร้างอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับเด็กหญิง มหาเศรษฐีเริ่มเรียกทีมบริหาร สั่งให้สร้างโครงการเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ในชุมชน เขาต้องการให้เรื่องราวของเด็กหญิงสองคนไม่ใช่เรื่องโชคดีเพียงไม่กี่คน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เขาลงมือวางแผนด้านการศึกษา จ้างครูส่วนตัวและจัดสรรทุนการศึกษา เด็กหญิงจะได้เรียนในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และมีโอกาสเติบโตเป็นคนดีและมีอนาคตสดใส วันเวลาผ่านไป เด็กหญิงเริ่มปรับตัวในบ้านหลังใหญ่ พวกเธอเรียนรู้เรื่องการอ่านการเขียนและทักษะชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความอบอุ่นและความปลอดภัยที่พวกเธอไม่เคยมีมาก่อน มหาเศรษฐีเองก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มมองโลกแตกต่างออกไป ไม่ใช่แค่การสะสมทรัพย์สินแต่การใช้ทรัพย์สินเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น ทุกการตัดสินใจของเขาเต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความเอาใจใส่ วันหนึ่งเขานั่งอยู่ในห้องทำงาน มองจดหมายฉบับแรกที่เด็กหญิงมอบให้ ความทรงจำของความทุกข์ยากอดีตย้อนกลับมา แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำให้เขาทรุดลงอีกต่อไป แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวต่อไป เด็กหญิงสองคนเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม พวกเธอรู้ว่าชีวิตของพวกเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ฝุ่นและคราบดินบนตัวพวกเธอเป็นเพียงอดีต อนาคตของพวกเธอเต็มไปด้วยความหวังและโอกาส มหาเศรษฐียิ้ม เขารู้สึกว่าการกระทำนี้ไม่เพียงช่วยเหลือเด็กหญิงสองคน แต่ยังชำระความสำนึกผิดที่เก็บไว้ในใจเขามานานหลายปี เสียงหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสงบและความมุ่งมั่น จากวันนั้นคฤหาสน์ใหญ่ไม่เพียงเป็นที่อยู่อาศัย แต่กลายเป็นศูนย์กลางของความช่วยเหลือและโอกาสสำหรับเด็กๆที่ยากไร้ เด็กหญิงสองคนเติบโตขึ้นพร้อมความรักและการสนับสนุน และมหาเศรษฐีเองก็ได้เรียนรู้คุณค่าที่แท้จริงของชีวิต เรื่องราวของจดหมายฉบับหนึ่ง ที่ทำให้เขาทรุดลงกับพื้น กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเด็กหญิงสองคน แต่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล มหาเศรษฐียืนอยู่บนระเบียงบ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อมองสวนกว้าง เขามองไปยังเด็กหญิงสองคนที่วิ่งเล่นอยู่บนสนามหญ้า พวกเธอยิ้มสดใสไร้ความกังวลและเหน็ดเหนื่อยจากชีวิตอดีต ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังก้องอย่างมีชีวิตชีวา มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความสงบในใจ ความเจ็บปวดและความสำนึกผิดในอดีตค่อยๆจางลง แทนที่ด้วยความพึงพอใจและความหวัง เขาเดินลงมาจากระเบียง ก้าวเข้าไปหาเด็กหญิง ยื่นมือให้พวกเธอจับ พวกเธอวิ่งเข้ามาอย่างเต็มใจ รอยยิ้มและหัวเราะของพวกเธอเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขา มหาเศรษฐีนั่งลงบนม้านั่ง เด็กหญิงสองคนนั่งข้างๆ พวกเธอเริ่มเล่าเรื่องราวของวันและความฝัน เขาฟังอย่างตั้งใจ ทุกคำพูดทำให้เขารู้สึกว่าการกระทำของเขาไม่สูญเปล่า แสงแดดยามเย็นสะท้อนบนผืนหญ้า สร้างภาพที่อบอุ่นและสงบ มหาเศรษฐีรู้สึกว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความหมาย ไม่ใช่เพราะเงินหรืออำนาจ แต่เพราะการได้ช่วยเหลือและมอบโอกาสให้กับผู้ที่ต้องการจริงๆ เด็กหญิงสองคนกอดเขา สัมผัสความอบอุ่นและความปลอดภัย มหาเศรษฐียิ้ม และครั้งแรกในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าทุกอย่างลงตัว อดีตความเจ็บปวดและความสำนึกผิดกลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดัน เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่ความหวังและการเริ่มต้นใหม่ยังคงอยู่ เด็กหญิงสองคนเติบโตอย่างมีความสุข และมหาเศรษฐีเองก็ได้เรียนรู้คุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ทุกวันต่อจากนี้ จะเต็มไปด้วยโอกาสความรักและความหมายที่แท้จริง จบ